ยังไง
ทุกคนคะทุกคนรู้ไหมคะว่าเราทุกคนต้องดูแลผิวนะคะ ซึ่งการดูแลผิวก็ต้องดูแลจากภายนอก แล้วก็ทั้งภายในด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งการดูแลผิวภายในเนี่ยเราก็จะได้ยินกันคุ้นหูหนาหูมากเลยใช่ไหมคะว่าก็จะต้องดื่มน้ำให้มากๆสิ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสิ แต่แค่นั้นมันก็ยังไม่พอจริงๆนะคะ เพราะว่าการที่เราออกไปใช้ชีวิตด้านนอกเนี่ยเราก็จะต้องเจอกับมลพิษต่างๆ มลภาวะทางอากาศต่างๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแสงแดดที่มาทำร้ายผิวหน้าของเรานะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ ก็คือน้องโทนเนอร์น้ำตบ วี ซี ตัวนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากวิตามินซีจากส้มเข้มข้นนะคะ ทุกคน น้องตัวนี้มาใน แพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักใสๆแบบนี้เลยนะคะ มาในปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะบอกไว้เลยนะคะว่าซื้อหนึ่งทีอะลืมไปเลยนะคะว่าจะซื้อร้านไหนต่อนะคะ เพราะว่าน้องนะคะใช้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่มีสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ น้องก็จะช่วยทำให้สีผิวหน้าเรานะคะ สม่ำเสมอนะคะ ไม่มีรอยด่างดำทิ้งไว้แน่นอน ทุกคนอาจจะคิดว่าเนี่ยมาแกล้งกันหรือเปล่า ทำไมถึงมารีวิวว่ามันดีอะไรขนาดนี้นี่นะคะ เฟิร์นจะแปะรูปหน้าของเฟิร์นไว้ให้ดูเลยนะคะ นี่ก็คือรีวิวพลีชีพจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คือหน้าของเฟิร์นนะคะ เฟิร์นเป็นมาเป็นสิวผดกับสิวอักเสบนะคะ แล้วผิวหน้าก็อ่อนแอมากๆเลย เฟิร์นใช้ตัวนี้แล้วผิวหน้าก็แข็งแรงขึ้นจริงๆค่ะ ใครที่จะสั่งซื้อนะคะสำหรับเฟิร์นนะคะ เฟิร์นสั่งซื้อจากเพจนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดใครที่จะไปซื้อจากเพจอื่นก็เช็คกันดีนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ ของปลอมระบาดหนักมากเลยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าใช้จริงหรือเปล่า เอามาแบบนี้แบบนี้ นี่นะคะ คือว่าตอนนี้เราไม่ได้อาบน้ำหรือว่าไม่ได้คลีนหน้าทำความสะอาดหน้าก่อนแล้ว แต่ว่าเรามีคลิปวิดีโอสำหรับ รีวิวน้องตัวนี้ค่ะ เป็นรีวิวของจริงที่เฟิร์นใช้จริงเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเด้อ
วันนี้เอาน้องขวดที่ใกล้หมดมายืนยันนะคะ แล้วก็เอาขวดที่ตุนมายืนยันด้วยเลยค่ะ แล้วก็มากับชุดนอนหมีพูนะคะ ถ้าดูไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเลือกเป็นใช้เป็นโทนเนอร์นะคะ แต่ว่าน้องอาจจะใช้ได้สามอย่างก็คือใช้ได้เป็นทั้งน้ำตบ เป็นทั้งมาร์กแล้วก็เป็นทั้งโทนเนอร์ แต่วันนี้เราเลือกใช้เป็นโทนเนอร์เนาะ นี่ค่ะ เช็ดเช็ดเช็ดไปเลย แล้วก็ทาสกินแคร์ต่อได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากน้อง วี ซี ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะที่มีปัญหาผิวหน้านะคะ ได้ลองเปิดใจใช้ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวช่วยดีๆให้หน้าเรานะคะ กระจ่างใสหรือว่าให้หน้าเราที่มีปัญหาเนี่ยดีขึ้นนะคะ อย่าลืมไปหาตามกันนะทุกคน